เฮ้ย อยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วนะ โควิดมารอบที่ สาม แล้ว เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง สร้างตัวตนชีวิตช่วงโควิด ช่อง TikTok ของโค้ชเยียนะคะ ผู้ติดตาม เก้าแสนเก้าหมื่น คนเรียบร้อยแล้ว เย้ โอ้โห มาแบ่งปันเนาะความปังๆให้กับทุกคนเลยนะคะ โควิดมารอบที่ สาม แล้ว จะมีคนอยู่ สองฟาก ฟาก A กับฟาก B ฟาก A ก็จะมองเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ย่ำแย่อีกแล้ว มาใหม่อีกแล้วกำลังจะฟื้นกำลังจะฟื้น แต่ว่าคราวนี้มาแย่กว่าเดิม กับอีกฟากหนึ่งตรงกันข้ามเลยนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยแหละมาให้โอกาสเราอีกรอบนึงที่ปังกว่าเดิมอีก โค้ชเยียก็เป็นตัวอย่างให้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสจากโควิดรอบนี้โค้ชเยียทำได้ทุกคนก็ทำได้เนาะโค้ชเยียจะมาแชร์ให้ในช่วงนี้อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนเลย เป็นกระแสที่จะทำให้เราเติบโตมากกว่าเดิมอีก เพราะโควิดเนี่ยแหละค่ะ โควิดมาช่วยให้พวกเราทุกคนปังกว่าเดิม ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ เราจะสร้างตัวตนอยู่ เราจะทำธุรกิจอยู่ หรือว่าเราจะเป็นพนักงานแม่ค้าขายโควิดมาช่วยทุกคน ธรรมชาติหรือว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าเดิม มีชีวิตที่ดีมากกว่าเดิม อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติเลย โควิดเนี่ยเขามาช่วยในเรื่องของออนไลน์ เร่งการพัฒนาในเรื่องของออนไลน์ให้กับมนุษย์โลกของเรา บางประเทศเนี่ยเขารู้เรื่องการทำออนไลน์ให้ชีวิตดีขึ้น ง่ายขึ้นสบายขึ้นมานานแล้ว แต่อีกหลายประเทศยังไม่รู้เกินครึ่งโลกอะที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะธรรมชาติอะเขาสร้างมาให้ทุกคนอะเท่าเทียมกันเสมอ มันก็คือเรื่องนี้เขาก็เลยล้างบางหมดทั้งโลกเลยว่าเฮ้ยอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วนะ ธรรมชาติสร้างมาให้ผู้คนเจริญเติบโต มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นพวกยูจะต้องใช้ออนไลน์ให้เป็น ออกมาใช้ออนไลน์ในการสร้างตัวตนทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยคือใช้ออนไลน์ให้มันเกิด community เกิดสังคมที่แบ่งปันกัน ออนไลน์มันเริ่มจากแบบนี้แหละค่ะ ออนไลน์เป็นเครื่องมือให้เราอะได้ช่วยเหลือกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น สิทธิ์เท่าเทียมกันในการเข้าถึงองค์ความรู้ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวหน้า โดยที่พอเรารู้ว่าธรรมชาติมาให้เราเติบโตขึ้น และเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงล่ะ คีย์มันอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงให้เติบโต เพราะว่าตอนนี้ฉลองผู้ติดตามของโค้ชเยียเนี่ยช่อง TikTok ก็ เก้าแสนเก้าหมื่น คนเรียบร้อยแล้ว เย้นำข่าวดีนี้ไม่ใช่เป็นข่าวดีของโค้ชเยียแต่เป็นข่าวดีเป็นผลลัพธ์ให้กับทุกคนเห็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ออนไลน์ leverage เป็นพลังทวี ให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ทำงานได้ง่ายขึ้น ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวกับคนที่เรารักมากขึ้น ปังในธุรกิจในหน้าที่การงานการเงินของเราทุกอย่างเลยนะคะ เรามาสร้างตัวตนเพื่อที่จะ connect ทุกคนมาเจอกันแล้วก็ ร่วมสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมไปด้วยกันอ่ะช่วงโควิดรอบสามนะคะ ก็มาโกยกันเต็มที่เลยนะคะ ทุกคนมาโกยโอกาสมารับสิทธิ์นี้เลย รับสิทธิ์ที่อยู่บ้านแล้วเติบโตขึ้นกว่าเดิมสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่านี่คือสิทธิ์ที่เราจะได้จากการอยู่บ้าน มือถือเครื่องเดียวนะใช้สิทธิ์นั้นได้เลยเนาะออกมาพูดออกมาแบ่งปันออกมาสร้างตัวตนออกมาทำคลิปทำคลิปเองก็ทำอยู่ที่บ้านได้เลย ขอให้ทุกคนนะคะใช้สิทธิ์นี้ในการที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม ได้ชีวิตในแบบที่ตัวเองปรารถนาอย่างง่ายๆ โดยใช้พลังทวีออนไลน์เทคโนโลยีเข้ามาในส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเนาะ